สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะไม่ได้เจอกันประมาณ1สัปดาห์เป็นไง คิดถึงกันไหม <laughs> ฉันคิดถึงทุกคนนะคะวันนี้กลับมาเจอกับคุณผู้ชมนะคะ มีเวลาที่จะมานั่งพูดคุยกับสาวๆนะคะวันนี้เราจะกลับมาพูดถึงแปรงอีกหนึ่งแบรนด์ที่เบสชอบมากๆเลยนะคะ แปรงจากแบรนด์ Davis Library นะคะก่อนหน้านี้ใครดูวิดีโอเนี่ยไม่ได้ทำ haul แปรงอันนั้นไปนะคะแล้วก็ลองใช้แล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยคือได้มาเพิ่มนะคะขอบคุณร้านวิลล่าวิลล่าที่ส่งมาให้เบสเพิ่มอีก2อันนะคะแล้ว2อันนี้เบสซื้อเองซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดรายละเอียดอะไรก็ตามเนี่ยในวิดีโอนี้กันเลยนะคะคุณผู้ชมพร้อมกับ test ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าแปรงที่เนี่ยมันดีจริงๆนะคะฉันใช้แล้วฉันถึงมาพูดได้นะคะสาวกแปรงอย่างดิฉันจะไม่พูดสุ่มสี่สุ่มห้านะคะถ้าแปรงไม่ดีก็ปัดตกนะคะแต่ว่าอันนี้ชอบจริงๆแล้วก็ดีมากจริงๆนะคะถ้าใครเพิ่งดูน้องสมัยเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญใครลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราขยับกันเข้ามาใกล้ๆนะคะทุกครั้งที่ไปเริ่มการแต่งหน้าเบสชอบใช้ตัวนี้ค่ะเป็น Smashbox นะเป็น Prime Water นะคือที่ฉันคิดว่าแบบถ้ามันหมดขวดเล็กฉันต้องซื้อขวดใหญ่แต่ไม่รู้ยังมีอีกไหมนะคะคุณผู้ชม Prime Water <laughs> เข้าปาก <laughs> Prime Water อันนี้เนี่ยเป็นเสมือนกับปลุกผิววิตามินปลุกผิวอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ primer จาก Beauty Blender นะครับตัวนี้ค่ะเป็น Opalescence นะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีขายในประเทศไทยแล้วนะคะขอโทษจริงๆนะครับเพื่อนๆทุกคนส่วนตัวเบสคิดว่าความหน้าฉ่ำของเกาหลียังมายังไงก็แบบหน้าฉ่ำยังไงก็สวยกว่าหน้าแบบแห้งอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าพอหน้าแบบแห้งเนี่ย มันดู แครกๆเกินไปอ่ะซึ่งแบบพอเราหน้าฉ่ำ เราจะดูแบบมีความมั่นใจมากกว่านะคะแต่คือ ถ้าหน้าเราไม่ชุ่มชื้นแล้วก็เราแต่งหน้าลงไปเนี่ย ผิวหน้าเราจะแห้งแล้วก็ลอกแล้วก็บางครั้งเนี่ยมันจะเป็นก้อนทุกอย่างก็เลยแบบอยากสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ย ลองเบสตรงนี้ดีๆนะเพื่อให้หน้าเราพร้อมกับการแต่งหน้าได้นะคะคุณผู้ชมประมาณนี้นะคะซึ่งรองพื้นในวันนี้ที่เบสจะหยิบมาใช้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เลยก่อนหน้านี้คือรองพื้นจาก Anastasia นะคะตัวนี้เป็น Luminous Foundation จาก Anastasia นะคะเป็นรองพื้นอีกตัวที่เบสชอบมากๆแต่ว่าช่วงหลังพอเราไม่ได้ออกจากบ้านเราก็เลยไม่ได้หยิบมาใช้นะคะใช้คู่กับฟองน้ำ Beauty Blender เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมก็เบสจะปั๊มลงไปบนฟองน้ำแบบนี้เลยนะแล้วก็ทาไป ซึ่งรองพื้นนี้เป็นรองพื้นที่ปกปิดดีมากนะคะแต่ไม่ถึงกับ full coverage นะแต่ยังทิ้งความฉ่ำของใบหน้าให้เราเห็นเดี๋ยวเบสจะให้คุณผู้ชมดูว่าสองฝั่งมีความแตกต่างกันยังไงนะเดี๋ยวขออนุญาตไปที่หน้าผากนิดนึงนะคะ ดูสิคุณผู้ชมดูค่ะคุณผู้ชมดูค่ะ ความแตกต่างของสองฝั่งเห็นไหมว่าฝั่งนี้หน้าเรียบเนียนมากส่วนฝั่งนี้เนี่ยหน้ายังไม่เรียบเนียนเหมือนมีรองพื้นแต่เป็นหน้าเรียบเนียนจากการทา primer แล้วก็priming water นะคะเดี๋ยวเบสจะถ่ายฝั่งหนึ่งด้วยนะคะคุณผู้ชมก็ไปค่ะ เดี๋ยวเบสจะใช้แปรงปัดแป้งนะคะ แปรง DH101 อันนี้นะคะ เป็นแปรงจากแบรนด์ Davis Library ที่เราพูดกันในวันนี้นะคะ แปรงนี้เบสได้ลองใช้แล้วเบสรู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าขนมีสปริงตัวที่ดี แล้วก็ขนนุ่มขนฟูนะคะ เพราะเบสซักแล้วหลังจากที่เบสซักเนี่ยเบสสัมผัสว่าขนมันไม่ทิ้งตัวลง เวลาเราปัดไปปุ๊บขนก็ปัดมาเหมือนเดิมนะคะ เปรียบเทียบกับหลายแบรนด์ที่มีขนแพะเหมือนกันเนี่ยเบสรู้สึกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าขนมีสปริงตัวที่ดี แล้วก็มันตอบรับกับรูปหน้าเราเดี๋ยวเบสจะลองปัดให้คุณผู้ชมดูนะเบสใช้แป้งอันเดิมจาก Inglot นะคะเบสก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทุกคนไม่อินแป้งนี้ซึ่งดิฉันอินแป้งนี้มากดิฉันชอบแป้งนี้มากเลยนะก็จะนี่เห็นไหมจิกขึ้นไปได้ดีมากแล้วก็แตะไปบนหน้าก็คือนุ่มมากๆเลยเพราะว่าเบสมีแปรงทรงแบบนี้ของ MAC ใช่ไหมคือแปรง MAC ก็เหมือนจะเป็นขนคล้ายๆกันรู้สึกว่าถ้าจะไม่เป็นขนเป็นขนม้านะซึ่งแข็งกว่าแล้วก็แข็งมากอันนั้นคือแบบคือแข็งอ่ะก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แต่อันนี้คือนุ่มมากๆเลยนะคะก็ตอบรับหน้าเราได้ดีนะ ก็พูดตามความจริงเพราะว่าดิฉันไม่ได้รับการสปอนเซอร์และจ้างมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วดิฉันก็แบบว่าพูดตามสิ่งที่ดิฉันชอบนะเพราะว่าเบสเนี่ยใช้แปรงมาเยอะมากๆแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือใช้แปรงแบรนด์ญี่ปุ่นหลายๆแบรนด์นะคะไม่ว่าจะเป็นฮากุโฮโดชิกุโฮโดหรือว่าทาเคดะนะเบสรู้สึกว่าแบบนั้นนะราคามันค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าแปรงนี้ก็คือ ญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะแล้วก็ดีเหมือนกันดีเหมือนกันมากๆเลยรู้สึกว่าแบบราคากับคุณภาพเนี่ยไม่สวนทางกันเลยคือไปในทางที่ดีมากคุณผู้ชมดูเห็นไหมเวลาเราไปคือเข้าตามร่องตามอะไรแบบนี้ คือได้ดีมากแล้วก็แปรงไม่ทิ้งตัวไม่ยวบแล้วก็ไม่ทำให้แป้งเป็นก้อนแล้วก็คุณผู้ชมดูที่แป้งเห็นปะไม่มีแป้งฝังอยู่ข้างในเพราะว่าแป้งติดไปบนหน้าเราหมดแล้วแป้งหลายยี่ห้อใช้กับแป้งใช่ไหม แป้งอยู่ข้างในเต็มเลยฟุ้งขึ้นมาซึ่งไม่โอเคแบบนั้นนะเปลืองแป้ง <laughs> นะคะซึ่งแปรงนี้ทำให้แป้งเราไปอยู่บนหน้าเราได้เต็มที่และที่สำคัญคือตอนนี้หน้าเบสก็เรียบเนียนเพราะว่าเบสใช้แปรงที่ดีกับแป้งที่โอเคนั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็อันนี้เป็น step ที่สำหรับแป้งนะคะต่อไปพาคุณผู้ชมไปดู bronzer นะคะ bronzer วันนี้ที่เบสจะเลือกใช้เป็น bronzer จาก Anastasia ค่ะคุณผู้ชมเป็น bronzer ที่มันใกล้หมดแล้วนะคะคือเบสชอบมากแล้วก็ใช้ดีมากนะคะวันนี้เบสจะใช้แปรง DX105 นะเขาว่าเป็นแปรง contour blush ซึ่งดิฉันว่าเป็นแปรง contour ที่ดีเลยทีเดียวนะแต่ว่าหนึ่งอย่างก็คือ มันอาจจะไม่หนาเกินไปบางคนชอบให้มันเป็น bronzer ให้มันฟุ้งๆใช่ไหมแต่แปรงนี้ขอบอกตามตรงว่ามันเหมาะกับการทำ contour มากกว่าแบบเนี้ย เห็นปะ แล้วมันก็จะได้รูป shape หน้ามากกว่าการที่ เราใช้แปรงฟูๆเพราะเวลาเราใช้แปรงฟูๆเราต้องการที่จะบรอนซ์มันใช่ไหมแต่นี่คือเบสต้องการให้มันแบบ เป็นโครงหน้าเห็นปะ ลากมาตรงนี้แล้วก็หน้าผากแล้วก็ปัดให้มันฟุ้งๆไม่ต้องอะไรมากนะคะไล่ลงมาประมาณนี้ ก็คือแปรงนี้เป็นแปรงที่ดีคือถ้าสมมติคุณอยากได้แปรงญี่ปุ่นที่ดีๆก็ขอแนะนำยี่ห้อนี้คุณภาพกับราคาคุ้มกันอันนี้ชอบส่วนตัวนะคะก็ตอนแรกก็ซื้อมาแล้วก็แบรนด์ก็ส่งมาเซอร์ไพรส์ก็เลยแบบโอ๊ยดีใจจังเลยอะ <laughs> มีความดีใจหนึ่งนะคะคุณผู้ชมโอเคค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่จะทา Blush On นะคะ ซึ่งแปรง blush บัตในวันนี้ที่เขาให้เบสมานี่เขาเบสได้มาฟรีๆนะจากแบรนด์ขอบคุณจริงๆนะคะ วันนี้เบสใช้ palette ปัดแก้ม Aristro ของZoeva นะคะ วันนี้เบสอยากจะเลือกใช้สี Demeter นะคะ ก็คือสีที่สวยมากๆเลย คือเบสรู้สึกว่าอันนี้เอาตามตรงคือมันอาจจะเป็นใช้ครั้งแรกๆ มันอาจจะยังไม่ฟูมาก แต่รู้สึกว่าขนมันจะแน่นเกินไปนิดนึงสำหรับ blush on ที่มีเนื้อที่ติดชัดอยู่แล้วเบนไม่แนะนำแต่ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมใช้กับ blush on ที่เนื้อไม่ค่อยติดสี แนะนำมากๆเลยมันทำให้ blush on ออกสีสวยนะคะ อันนี้เบนก็เลยต้องเบามือนิดนึงเห็นไหมถ้าไม่เบามือมันก็เป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมุติว่าคุณมี blush on ที่สีเข้มอยู่แล้ว แปรงแบบ ขนที่ค่อนข้างแน่นแบบนี้อาจจะไม่เหมาะ อาจจะต้องใช้แปรงขนที่ เบาบางกว่านี้นิดนึงนะคะ นี่ก็คือเยอะมาก คุณผู้ชมดูหน้าดิฉันแบบตอนนี้เป็นตูดลิง เป็นตูดลิง แต่ว่าดิฉันก็ถือคติเดิมอะคุณผู้ชม ปัดไปก่อน เดี๋ยวอ่อนเองนะคะ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองแต่จริงๆว่าเดี๋ยวมันอ่อนลงจริงๆนะ เพราะว่ารู้สึกว่าหลายครั้งแล้วที่ปัด blush on น้อยแล้วแบบมันไม่ติดสีเพราะฉะนั้นแล้วปัดไปก่อนเดี๋ยวมันอ่อนเองค่ะคุณผู้ชมเชื่อฉันเถอะดิฉันมั่นใจเกินร้อยนะคะคุณผู้ชมคะต่อไปเราจะไปที่ไฮไลท์กันนะคะแปรงไฮไลท์อันนี้เป็นแปรง DS 217เบสชอบแปรงนี้มาก อันดับแรกคือเบสสามารถใช้เซตแป้งใต้ตาได้ เพราะว่ามันเข้าใต้ร่องตาเราพอดี แบบนี้เห็นปะ แบบนี้แบบนี้เดี๋ยวเซตให้คุณผู้ชมดูนะ สมมุติว่าเรามีแป้งฝุ่นใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าแบบอยากเซต ใต้ตาดีมากร่องจมูก ร่องจมูก ร่องแก้มไดเอยตรงเนี้ยเซตได้ดีมากแล้วรู้สึกว่ามันเข้าตามร่องตามซอกทุกมุมได้ดีอ่ะและที่สำคัญคือเราลองปัดไฮไลท์แล้วไฮไลท์ที่ไม่ออกสีคือออกสีได้สวยมากๆเลยกับไฮไลท์หลายๆตัวนะอย่างเช่นวันนี้เบสใช้อันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม Soft and Gentle Mineralized Skin Finish จาก MAC Cosmetics นะคะก็จะแตะลงไปอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ปัดไปบนหน้าซึ่งไฮไลท์เนี้ยจะไม่ค่อยออกไฮไลท์เนี้ยจะเป็นไฮไลท์แบบอารมณ์ไม่ใช่แบบว่าหนังปลาทูจะเป็นหนังปลาแซลมอนก็คือจะไม่มีความแบบว่าฉ่ำมากแต่ว่าพอใช้กับแปรงนี้เนี่ยไฮไลท์นี้ออกสีสวยแล้วก็มีความเป็นผู้ดี ความปังมันคือความปังแล้วเบบขอปัดตรงตานิดนึงนะเพื่อให้มันตามันดูฉ่ำๆปัดตรงตานิดนึงให้มันดูฉ่ำๆให้มันดูแบบว่าโอ้โหผิวพระเจ้าสร้างมานะคะแล้วก็ปัดที่จมูกไดเอ่ยนะคะปัดตรงปากนิดนึงค่ะโอ้โหสวยมากโอ้โห reflect ได้ดีมากเลยมีความปังมากเลยคือเบสอะ จะบอกว่าจริงๆเบสไม่ค่อยเห็นความไม่ดีของแปรงนี้เลยนะนอกจากว่าแปรงอันนี้ถ้าคุณไปใช้ผิดจุดประสงค์มันจะไม่ดีแปรงแป้งนี่ชอบมากเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นว่าแป้งไม่มีการอยู่ข้างในเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทาลิปกันต่อนะคะวันนี้เบสขอเลือกใช้ลิปจาก Chapter One Beauty นะครับเป็นสี Soft Glam เพราะว่าเบสชอบสีนี้มากเป็นสีที่มีความนูดแต่ไม่ป่วยอ่ะหายากมากเลยนะนูดแต่ไม่ป่วยเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมไปลองดูนะคะจาก Chapter One Beauty ค่ะ แกคือลิปกลิ่นเลมอนนะหลายแบรนด์ใส่กลิ่น rose แต่ rose มันกินไม่ได้ไง <laughs> เวลามันอยู่ใกล้ๆปากเราจะอยากแอบกินเพราะฉะนั้น rose มันจะรู้สึกแค่หอมแต่มันจะรู้สึกว่ากินไม่ได้แต่พอใส่กลิ่นเลมอนเนี่ย เฮ้ยเหมือนกินได้ ลิปแบบเนาะคุณผู้ชมมันก็มีความ sensitive ต่อปากเราเพราะฉะนั้นแล้ว ลิปที่ไม่ค่อยมีสารเคมีมันก็จะต้องดีกว่าอยู่แล้วนะคะนี่ก็คือสี Soft Glam นะคะคุณผู้ชมก็คือดูไม่ป่วยก็คือยังไปวัดไปวาได้นะคะก็เห็นไหมคะประมาณนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะจบด้วย MAC Fix Plus ตัวนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้เพิ่มความฉ่ำแต่ที่คุณเห็นฉ่ำเพราะมันแฉะนะคะรอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือบทสรุปจากการที่เบสใช้แปรง Davis Library นะคะถ้าคุณเป็นมือใหม่แล้วคุณอยากได้แปรงดีๆปังๆดิฉันแนะนำ Davis Library จากร้านวิลาวิลล่านะคะซึ่งเป็นแบรนด์ Made in Japan ไม่ใช่ Made in China โอเคย้ำว่า Made in Japan และทุกอันเป็นแปรงจากขนธรรมชาตินะคะเป็นแปรงจากขนแพะนะซึ่งข้อดีของขนแพะคือจะจิกสีได้ดีจิกสีได้สวยแล้วก็ทำให้สีที่อยู่บนผลิตภัณฑ์กับสีที่อยู่บนใบหน้าเราคือสีเดียวกันมากที่สุดสีตรงมากสุดไม่เหมือนกับแปรงขนกระรอกที่จะมีความนิ่มมีความนุ่มคือถ้าคุณมี blush on หรือว่ามีผลิตภัณฑ์แบบสีที่สีไม่ค่อยติดอ่ะมันก็จะไม่ค่อยติดหน้าเรานะคะคุณผู้ชมมาเรียงรายตัวเลยค่ะแปรงแป้งอันนี้ดิฉันให้10เต็ม10เพราะดิฉันชอบมากๆเป็นแปรงแป้งที่ไม่กินแป้งเราเลยดูเห็นไหมแล้วเป็นแปรงแป้งที่แบบไปวัดไปวาไปไหนมาไหนได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมส่วนแปรง blush on อันนี้เนี่ยถ้าคุณมี blush on ที่สีเข้มแต่ตัวนี้สีก็ไม่ค่อยออกมากเลยเห็นไหมถ้าคุณมี blush on สีเข้มสีมันอาจจะเข้มเกินไปเราต้องมีเทคนิคในการปัดแต่ถ้า blush on สีอ่อนคุณแตะครั้งเดียวสีเข้มแน่นติดนานติดทนมากเลยนะคะแล้วก็แปรง contour นี่ขอให้ว่าแปรง contour อย่าเรียกว่าแปรง bronzer เพราะแปรง bronzer ดิฉันคิดว่าหัวควรจะแบบเก๋ไก๋เก๋ไก๋แบบนี้นะแต่นี่เป็นแปรง contour ได้ดีมากเลยเพราะมันเข้ากับรูปหน้าของเราโดยเฉพาะคนไม่ว่าจะหน้าเล็กหน้าใหญ่คือเข้าหมดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็แปรงอันนี้เป็นแปรงที่จิกสีขึ้นมาได้ดีเป็นแปรงอเนกประสงค์ใต้ตาร่องแก้มร่องจมูกใดเอ่ยนะคะทาไฮไลท์สวยงามโอ้ย ปังอ่ะคุณผู้ชมนะคะฉันอยากจะบอกว่าตอนนี้ทางร้านเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นลด 50% นะคะดิฉันก็ซื้อมาราคาลด 50% เหมือนกันแล้วก็ขอบคุณทางร้านที่ส่งอีก2อันมาให้หรือดีใจมากๆเลยคุณผู้ชมเพราะว่าเราเป็นคนรักแปรงเนาะเวลาเราได้แปรงที่เราชอบเนี่ยเราก็อยากจะมาแชร์บอกต่อคุณผู้ชมนะคะไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆจากร้านเลยนะคะเป็นเพียงแค่แบบร้านส่งมาให้ลองใช้แล้วเราชอบจริงๆเราก็เลยเอามาพูดให้คุณผู้ชมฟังนะคะสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยเบสก็ให้คุณผู้ชมติดต่อไปดูนะดิฉันก็ไม่รู้ว่าราคาอะไรเท่าไหร่บ้างเพราะไม่เคยจำราคาอยู่แล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะก็ไปซื้อได้ค่ะที่ร้านวิลล่าวิลล่านะคะใครอยากไปลองก็คือไปได้ที่สาขาเซ็นทรัลสีลมนะคะคุณผู้ชมส่วนใครที่อยากช้อปปิ้งออนไลน์ซื้อครบ 1,000 บาทส่งฟรีนะคะครั้งที่แล้วดิฉันซื้อครั้งแรก2อันไม่ครบนะคะเสียค่าส่ง60 บาทนะคะคุณผู้ชมก็ไปช้อปปิ้งกันได้นะคะที่ร้านวิลล่าวิลล่านอกจากมีแปรงแล้วเบนเห็นมีเครื่องสำอางมี skincare มี hair care มี body care อีกหลายอันมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถไปซื้อได้แล้วก็ไปติดตามได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามได้ด้วยทางช่องทางใน YouTube ทางช่องทาง Instagram และ Facebook นะคะอย่าลืมฝากแบรนด์ Chapter One Beauty ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนวันนี้ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience เพราะความสวยคือประสบการณ์ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ